ต้องเตรียมก่อนว่าเดี๋ยว FaceTime ไปนะ แล้วก็เดี๋ยวรอ เดี๋ยวแจ็คจะขับมาหา
แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วกลับไปเลยนะมึงกลับไปเลยนะไอ้เหี้ย
ไม่ต้องขึ้นเลย
ไม่ต้องขึ้นห้องเลยเลย
อะไรกูไอ้ พ่อมึงเต้น ไม่ต้องช่วยหน่อยดิ ไม่ต้องไปไปเหี้ย
สวัสดีครับ เอฟ ซี ขาหื่นครับผมวันนี้นะฮะเอาใจ เอฟ ซี ขาหื่นแน่นอนนะครับผมขอของดารา อี พี นี้กับเพื่อนรักนิกกี้ครับผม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 นิกกี้นะครับผมเนี่ยล้อเลียนอีกแล้วไม่ดีไม่ดีไม่ดีเพื่อนรักผมเองครับนิกกี้ณฉัตรนะครับผมเดี๋ยวเราจะโทรเลยสดๆเลยนะฮะสวัสดีครับ เอฟ ซี ขาหื่นครับขอบารมียอด sub จากพี่หน่อยครับ
คอนเซ็ปต์รายการก็คือต้องโทรมาเตรียมก่อนว่าเดี๋ยว FaceTime ไปนะ ต้องเตรียมก่อนว่าเดี๋ยว FaceTime ไปนะ แล้วก็เดี๋ยวรอ เดี๋ยวแจ็คจะขับมาหา อ่ะแล้วถ้าผมบอกว่าไม่ว่างวันนี้คุณทำไง
เลิกกองนี่แม่ไอ้สัตว์
มามาสิมาดิผมรอคุณคอนโดเนี่ย
เอางี้ก่อนไปเดี๋ยวผมขอดูแลตัวเองก่อน
พูดเป็นเล่นไปนะว่ามีลูกค้า อะไรอะไรของมึงอะไรของมึง
เฮ้ยโอ้โหเป็นไงผมดูแลตัวเอง
ยังมึงจะไม่ไปไหนแจ๊คดูแลตัวเองอะไร มึงอยู่ที่เดิมลูกค้าทุกคลิป ลูกค้าทุกคลิปโอ้ย
โอ้ยมาแล้วเว้ยเขามาแล้วเว้ย
ผมมีไอ้บอยเป็นไอดอลไอ้บอยอาจารย์ผม
เขามาแล้ว
มึงดู กล้องตัวเนี้ยคุณบอยไปซื้อกับผมใช่ไหมคุณโกบอย
ใช่ครับใช่ครับ
กูไม่เคยลืมผู้มีพระคุณไอ้บอยคืออาจารย์กู
นี่
งั้นอนุญาตให้ผมไปนะแต่ผมขอดูแลตัวเองดีๆก่อนแล้วก็กินข้าวก่อนโอเคไหม
ผมจะไปอนุญาตได้ไงก็คุณโทรมาไม่รู้กี่รอบแล้วอะ
สอง สองตัวลูกค้าสองตัวกินข้าวด้วยแล้วก็
เทปนี้เหรอ
ใช่
เทปนี้สองตัว
ใช่
เฮ้ยแต่คุณดูดีขึ้นจริงๆนะเนี่ยคุณดูแลตัวเอง
ผมดูแลตัวเองนี่ตอนนี้ผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็ต้องดูแลตัวเองต่อเพราะว่าสิ่งสำคัญคือถ้าเราไม่รักตัวเองพูดยังไงดี <laughs> แล้วเดี๋ยวเจอกันนะเอาโอเคไหม
เดี๋ยวเจอกันหลังจากนี้ดูแลตัวเองแล้วก็แวะกิน แล้วก็เดี๋ยวเจอกัน
แต่เอาของ เอส แอล ซี ไปให้เอาไหม
เอาเลือกเลยก็เอาหมดแหละโอเคครับ
โอเค จบ โอเคครับขอบคุณครับ
ครับครับ
นี่ก่อนไปหานิกกี้ณฉัตรนะครับผมนายน้อยเพื่อนรักของผมนะฮะก็ต้องดูแลผิวหน้าก่อนเลยนะครับ เอฟ ซี Care Skin นะครับผมเซรั่มแผ่นเคลียร์สิวอุดตันรอยดำรอยหมองคล้ำนะฮะช่วงเนี้ยคลินิกเขาปิดนี่เลยอันนี้คือดีมากๆนี่นะฮะเป็นแบบซองนะครับเราฉีกซองนะครับปึ๊บแจ็คใช้ได้ เอฟ ซี ก็ใช้ได้นี่พอแกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะและข้างในก็ยังมีอีกนะนี่ต้องบอกเลยว่า เพื่อนๆเนี่ยทำตามแจ็คนะพอแกะมาปุ๊บพอเอาออกมานะครับก็จะเป็นสำลีกลมๆแบบนี้นะฮะมีสองฝั่งด้วยกันนะครับคือฝั่งสครับนะครับและฝั่งบำรุงนะฮะฝั่งบำรุงเนี่ยก็จะเป็นปุ่มๆนุ่มๆนะฮะวิธีการใช้นะครับผมหลังล้างหน้าเสร็จนะครับผมแล้วเอาแคร์เซรั่มเนี่ยแผ่นที่เป็นฝั่งสครับเนี่ยนะครับผมรูปผิวหน้านะครับผมหรือตรงบริเวณที่ไม่เนียนเรียบนะครับเช่นสิวอุดตันนะฮะตรงจมูกนี่นี่นี่ตรงจมูกนะฮะหรือร่องจมูกนะครับผมสครับเอาผิวเนี่ยที่ตายออกมานะฮะเอาออกมานี่ จากนั้นนะครับก็เอาฝั่งที่เป็นบุ๋มๆนะฮะก็คือฝั่งนุ่มนะครับทาทาให้ทั่วหน้านะครับทาทั่วหน้าเสร็จแล้วก็ มันก็ยังเหลือก็ทาบริเวณคอก็ได้นะครับมันจะได้ชุ่มชื้นกันนะจ๊ะนี่ ใช้เจ็ดวันเห็นผลนะจ๊ะผิวเราเนี่ยก็จะเนียนใสปิ๊ง เคลียร์สิวสิวอุดตันลดรอยดำมากยิ่งขึ้นใช้วันแรกเนี่ยก็รู้สึกได้เลยบอกไว้เลยนะครับ เอฟ ซี ว่าแจ็คเนี่ยใช้มาตอนที่เทปมาริโอเมาเลอร์นะครับตอนนี้เนี่ยแจ็ครักมากกว่าเดิมและเดี๋ยวเนี่ยจะไปฝากเพื่อนนิกกี้ของผมด้วยนายน้อยนะครับผมก็ที่สำคัญนะฮะก็ไปที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับผมสี่สิบเก้าบาทนี่แบบซองแบบนี้นะฮะแล้วที่สำคัญอยากได้แบบกระปุกนี้แบบกระปุกก็เป็นแบบนี้นี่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 ก็สามารถหาซื้อได้ร้านค้าชั้นนำและออนไลน์นะครับหรือ search คำว่า Care Skin นี่ขึ้นเลยแบบกระปุกนี่นะฮะหรือจะแบบซองก็ได้เลือกเอาเองนะ เอฟ ซี รักนะจ๊ะ Care Skin ก่อนไปหานิกกี้นะครับผมก็ผมเนี่ยต้องกินอะไรที่แบบว่าตอนนี้เนี่ยเป็นกระแสมากๆนะครับผมที่เขามีเพลงอยากกินหมูกระทะแต่กูไม่ต้องย่างเพราะกูมีย่างให้ นี่คุณดูผมชอบมากชิ้นใหญ่ๆต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าใครสนใจนะครับนี่เลยเราบอกเพจนะครับทั้ง Facebook ไอ จี ไลน์ ย่างให้พรีเมียมห้าแยกลาดพร้าวหรือโทร ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า สั่ง Delivery Grab ไลน์ แมน โรบินฮูดย่างให้พรีเมียมห้าแยกลาดพร้าวฝากไว้ด้วยนะครับสั่งเลยนะครับผมไปละเดี๋ยวไปหานายน้อยก่อนเดี๋ยวมันรอนานไปกันเลยครับ
กูต้องมานั่ง standby รอมึงตั้งแต่บ่ายสองเนี่ยนั่งกับบอยเนี่ย
ช่องนี้ยังมีอยู่เหรอไอช่องยอดที่ยังไม่ล้านไอล้านวิวอะ
โอ้ โห
ไงมึง
พาไปซื้อกล้องเลยแท้กางเกงไม่เท่าไหร่หมวกไม่เท่าไหร่มันถืออะไรมา
ลูกค้ากู ช่องไม่มีลูกค้าเหรอไอ้บอย
ไม่มีแล้วดิไม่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 แต่ขอของดารา ช่องมึงนะ ไหนกล้องมึงอะ
นี่
ตัวเดียวง่ายๆสามตัวแล้วเดี๋ยวมีการขอขอฟุตไหม
ตัวเดียวนี่กี่ตัวเนี่ยเดี๋ยวเปิดกล้องก่อน ขอฟุตด้วย
ขอฟุตด้วย
ยืมก่อนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาออกมาตรการว่าห้ามเกินห้าคนพูดเป็นใครอ่ะ
ไม่รู้จักไม่รู้จัก ไม่รู้จักใคร
ไอ้ไม่รู้นะแต่หน้าเหมือนโต้งเลยเฮีย
ผมเนี่ยทีมงาน
นี่นี่นี่เพิ่งโดนโกงไปยี่สิบล้าน
อุ้ยโกงเรื่องอะไรฮะ
ข่าวออกไง
เรื่องอะไรฮะ
ข่าวออกไงครับจำนำรถนะครับข่าวออกใหญ่เลยเฟอร์รารี่เรายึดไปแล้วนะ
ยี่สิบล้านบายไปแล้ว
หายไปแล้ว
โอ้โหโกบอยเอ้ย
หมดตัวแล้วไอ้บอย
หมด
ยี่สิบล้านมึงไปแล้ว
พี่แจ็คครับ น้องน้องเขาฝากมาพี่หน่อยนะ
ไม่ปรึกษากูเลย
หายไปยี่สิบล้าน
ยี่สิบล้าน
นี่ยังไม่เข็ดอีกแล้วนี่จะเอามาอีกคันหนึ่งแล้ว
หมดตัวแล้วหมดตัวแล้วอ่ะ
ยังไม่เข็ดยังไม่เข็ด
แต่วันนี้ขอของดาราขออนุญาตบุกไปที่คอนโดได้ไหมครับ
ได้ขึ้นห้องได้
ได้ไหมฮะ
ได้ครับเอาน้องก้อย
เฮ้ยเฮ้ยเป็นเรื่องแล้ว
วิญญาแม่ดิครับ
แม่สวัสดีครับ
สวัสดี
ขอของดาราบุกไปคอนโดคุณนิกกี้คุณขึ้นไปด้วยได้ไหมครับ
เอาเลยไปดิ
ได้ค่ะจะจะจะ
ก็ถ่ายด้วยกันเลย
โอ้โหเป็นเรื่องแล้ว
ทำ
ถ่ายด้วยกัน
แต่ก้อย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 ถ่ายพี่เลย
แล้วก็ก้อยอ่ะ
มึงใช้ก้อยถ่าย
กูจะเอกอ่ะ
วันนี้ครับมาขอของดารานะครับก็มีของมามอบให้นะครับผมนี่จาก เอส แอล ซี นะครับ
โหเป็นเรื่องแล้ว
อันนี้ก็มอบให้เลยนะครับ เอส แอล ซี มอบให้กับคุณนิกกี้นะครับ
ขอบคุณครับคุณแจ๊คครับ
และเดี๋ยวให้
บอกมาซื้อช่องคุณด้วยดิ
และเดี๋ยวขออนุญาตให้ เอส แอล ซี ซื้อช่องคุณนิกกี้ด้วยครับ
ได้ซื้อด้วยดิขอบคุณขอบคุณครับ
ติดต่อมาเลย เพราะนี่ผมใช้อยู่เมื่อกี้ก่อน
เพราะไม่เอส แอล ซี จริงๆแล้วว่าเจ้าของน่ารักนะเขาทำศัลยกรรมให้แม่ให้แม่ผมอยู่
แต่ตอนนี้คุณก็รับไปเพราะว่าผมใช้มาแล้วก่อนมาหาคุณน่ะ
ขอบคุณมากครับ เป็นไง
หน้าผมก็ใสอ่ะ
เปิดดูหน่อย โห โห
เด็กคุณก้อยคุยกับคุณหน่อย
ทำไมคะ
ไปไหนมาเมื่อกี้
อันนี้เหรอคะถ่ายงานค่ะ
ถ่ายงาน
หาคุณแม่มา ได้ได้ ดี เอ็ม ไปหาดีบ้างไหม
แล้วก็
ดีมเขามีแฟนแล้วเราก็ไม่กล้าดีเอ็มไป
บ้างไหม แล้ว ดี เอ็ม ไปหาใครบ้างอ่ะช่วงนี้
แต่เด็กฝึกงานอีกคนนึงอะที่โกบอยเอามายังแจ่มเลยอะ
ใครเหรอแล้วยังไง
นมไม่ใหญ่คือดีมาก
นมนมไม่ใหญ่ไปแล้วเลิกฝึกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผิดคน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
ก้อยตบกูทำไมเดี๋ยวก่อน
ตบไปแจ็ค ตบไปแจ็คแล้วลืมลืมเขาลืมตัวเขาตบผมทุกวัน
โอ้จริงเหรอ
ตบกูทุกวัน
เหมือนเหมือน
ตบยังไงตบว่าตบนิกกี้อัดสดทำให้ดูหน่อย
เอาไปมาดิ
เบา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 เย้โอ้ยเจ็บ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 
อ่านี่ทุกวันเพื่อน
อ๋อตบไปเลย
ทุกวันกูพูดอะไรไม่เข้า
แต่ไม่กล้ากับโกบอยหรอก
ก็
ไม่คือ
ไม่กล้าตบโกบอย
ผมขอไว้คนหนึ่งคือกับผมเนี่ยจะตบจะด่าอะไรก็ได้แต่เว้นพ่อผมไว้คนหนึ่งไว้
แต่ไม่กล้าตบโกบอยหรอก
อย่าตบไม่กล้าตบเลย
ไม่ก้อยทำไมหนูผอมลงเยอะลูก
ดูหอมลงเหรอคะ
เออผอมมาคุยกันหน่อยดิเออลูกผอมลงเยอะเลยนะ
เหรอ
อุ้ยโอ้ยตบเองตบเอง
นี่กูเองกูเองกูเองนี่
มึงเครื่องอะไรกูป่ะมึงเครื่อง
นี่ แล้วงี้ไอ้ช่วงนี้อ่างปิดทำไง
ไอ้นี่เดี๋ยวเอา
ฮะ
อ่างปิดทำไง
พรหับ
เหรอ
ถูกต้อง
จริงไหมโอนเงินให้ไอ้หมวยเป็นเป็นหมื่นเป็นแสนจริงไหม
แล้วจริงไหมยังคุยอยู่ยังคุยอยู่ยังคุยอยู่
เอาอีกแล้ว
โอ๊ย
เอาอีกแล้ว
โอ๊ย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วมุกมุกเขามุกเขาเป็นมุกไงเป็นมุกเป็นมุกเป็นมุก
ไม่พูดเล่น หมายถึงว่ามุกมุกคุยหมายถึงคุยในรายการคุยอำ
เป็นมุกในรายการก็ไม่มีไม่ไม่คุยเป็นมุกกันคุยเป็นมุกกัน
พี่พี่แจ็ครู้ไหมนี่กูถ่ายตัวเองด้วย
เออไงไงไง
วันที่พี่แจ็คพาพี่เขามานะอยู่ดีๆก็เจอใครไม่รู้เดินมาแล้วก็มาพูดถึง
หกเก้า
ถึงพี่คนเนี้ยตรงเนี้ย
ใครใครพูด
ละอองฟองอะนะ
ไม่ใช่ถามว่าเจอน้องมาใช่ไหม
เอาละเอาละ
เออทำไมยังยัง
ใครพูด
ไม่รู้อยู่ตรงข้างหน้าเลย
มันลืมไม่ลง
หน้าไหน
หน้าคอนโด
หรือไง
ใครพูดอ่ะ
เลยผู้หญิงคนนึงเดินมาแล้วก็บอกว่าอุ้ยพวกไปเจอออฟฟองมาใช่ไหมอย่างนี้
ถามถามน้องเหรอ
ถามพี่สิ
เออทำไมยังลืมไม่ลง
ได้เดินด้วยกัน
<laughs>
อะไรอีก
เนี่ยตาเตอหลุดแล้วเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ฉายคืออะไรคนที่ไหน
<laughs> คนใต้ คนใต้ คนใต้
ไม่ใช่ ตายแน่มึง
นี่
อะไร อะไร
ไม่ใช่ก็คือไปเจอเจอผู้หญิงคนนึง
ใครอะคนนั้นคือใคร
อยู่ดีเขาก็มาโพ่งมา
ใคร
ถ้าผมวิดีโอคอลหาละอองฟองได้ไหม
เขาทักผมก็ได้เพราะบริสุทธิ์ใจ
อ่ะเดี๋ยวขึ้นแบงค์วน
บริสุทธิ์ใจแต่ว่าถ้าเกิดมึงคัดมึงจบของมึงแต่กูมันยังไม่จบไง
เอ้ามืออาชีพครับ
ค่าตัวกูก็ไม่ได้ แล้วมึงก็เอาของสปอนเซอร์มาให้กู
แต่
แล้วมึงจะทำอย่างนี้อีกเลยแจ็ค
แต่ใจไหมล่ะอ่ะโกบอยผมถูกป่ะไหนๆก็จะได้เคลียร์เลย
ถูกครับ
ละอองฟองเคลียร์ไปเลยพร้อมให้ให้ก้อยเห็นเลยจะได้จบ
ถูกครับสำหรับ
คือมึงพูดเต็มปากเต็มคำเลยไม่สนอะไรทั้งนั้น
โทรเลย โทรเลยไอ้ไอ้บอยมาถือได้มึง
โอ๊ย
โทรเลย
ได้
โทรเลย
ถ้าได้อะ แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วกลับไปเลยนะมึงกลับไปเลยนะไอ้เหี้ย
ไม่ต้องขึ้นเลย
ไม่ต้องขึ้นห้องไปเลยไปเลย
ค่ะพี่แจ๊ค
ได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
ทำอะไรอยู่ลูกเอ้ย
ไม่ได้ทำอะไรอยู่ห้องดูซีรีส์
น้องสวัสดีครับ
เออเป็นไงลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้อง
จำได้ไหมนะใครอะจำได้ไหม
มันถ่ายเอายอดยอดวิว
นิกกี้จำได้สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าน้องสวัสดีจ้า
ก็เจอในรายการก็เจอแค่นั้นแหละ
ก็เจอที่รายการ
เออ
สวัสดีค่ะ
น้องก้อยเอง
สวัสดีค่ะ
เออมาถ่ายเลย
พี่ละอองฟอง
น่ารัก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 
พี่ละอองฟองก็น่ารักพี่ละอองฟองกับพี่นิกกี้เป็นอะไรกันคะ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 
เป็นพี่น้องกันค่ะ
อ๋อเป็นพี่น้องกั
นี่เคลียร์เลยเคลียร์
โอเค
น
โอเค
ก็อย่า ก็อย่าหึง
โอเค
พี่ชอบก้อยก้อยอย่าหึงนะ
โอเค โอเค สิวขึ้น
เข้าใจปะ
สิวขึ้น
ก้อยห้ามหึงนะพี่ชอบก้อยนะ
รอก่อน รอ
ก้อยชอบนิกกี้ชอบก็
หนูหนูหนูไม่เคยมีปัญหากับผู้หญิงค่ะเดี๋ยวหนูให้เขาพูดเอง
เคลียร์กันเลยว่าคุณกับนิกกี้ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรใช่ไหมคนจะได้ไม่ต้องล้อ
ใช่
พูดให้สื่อเขา
ก้อยห้ามหึงนะพี่ชอบก้อยนะ
โอ้ยขอบคุณค่ะปัจจุบันหนูชิวๆแต่ก่อนเป็นอะไรกันคะแต่ก่อนเป็นอะไรกันคะแต่ก่อนเป็นอะไรกันคะ
นี่ โอ้ยโอ้โหดอกนี้
และพี่น้องจริงๆ
โทษนะไอ้แจ็คนะ
ตาเลยนะตา
กูจะทำไงกับมึงดี เดี๋ยวก่อนคนอย่างมึงเลยนะ
ตาเลย
ฮะ
ตาเฮ้ยคุยกับน้องเสียมารยาทอ่ะวันเกิดคุณวันไหน วันเกิดกี้วันไหน
เหงื่อกูแตกไปหมดเลย
วันเกิดวันไหน
เกงในกูเปียกเลยสัตว์
มีนามีนามีนา
วันเกิดเอมีนาที่ผ่านมาเป็นวันเกิดพี่นิกกี้เอาอวยพรหน่อยย้อนหลังหน่อย
มึงมาอวยพรสิงหา
จะสิ้นปีเลย
โอ้จะสิ้นปี
หลบหลบหลบซ้ายขอฟังด้วย
อ่านี่นี่
โอ้ย
เป็นไง
คิดมากไม่ต้องคิดมาก
ไม่ก็อวยพรก็ขอให้มีความสุขแล้วก็
ฟังดู
ตอนนี้ก็ happy ทั้งแบบว่า lucky game lucky lucky love เนาะ
ขอบคุณจ้าน้องขอบคุณนะจ๊ะ
ขอให้แบบว่า happy ทั้งสองเรื่องเลยนะมีความสุขมากๆดูแลกันทั้งคู่เลยนะ
ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า
ขอบคุณนะน้องสาว
สบายดีนะน้องนะ
สบายดีค่ะ
จ้า
ถามเฮียอะไรเยอะแยะถามเฮียอะไรเยอะแยะถามเฮียอะไรเยอะแยะ
มาได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เ
ไอ้แจ็คมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้สัตว์
พัตเตอร์เอาไม่อยู่ไอ้เหี้ยเนี่ย
แต่เอา
เดี๋ยว มึงต้องเจอกูสักวันนึง
เอฟ ซีอ่ะเอฟ ซี เลย cap หน่อย cap หน่อย cap cap cap
ฮะ
cap ไปไปลงหน้าปก
แคปด้วย
cap หน่อยเอาแล้วแล้วก้อยมา
แคปด้วยแคปด้วยแคปด้วย
ถามเขาถาม
เอาเอา
เออ
เขา
แคป
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก่อนเขาโอเค
นะ
มึงถอดหมวกเอ
ไหม
เออหนึ่ง
อให้เห็น
สองสาม
มึงอย่าเป็นเลยกู
คนอย่างมึงเนี่ยทำได้ทุกอย่างเพื่อยอดวิวนะอีก
แต่สุดท้ายนี้
จบแล้ว
คุณเป็นพี่น้องกันนะครับ
เคลียร์เคลียร์ข่าวไม่มีข่าว
ไม่มีนะ
เออ
ผมปกป้องคุณนะเนี่ยไม่อยากให้ใครมาล้อคุณ
มึงปกป้องกูแต่มึงเป็นคนโทร
ครับผม เอ้าเพื่อจะได้เคลียร์ครับถูกไหมครับคุณเป็นพี่น้องกันนะครับเคลียร์ก่อนครับ
ใช่ค่ะ
นั่นแสดงว่าคุณก็มาแชร์โลมาได้ เผื่อเผื่อเป็นงาน
ไม่ได้
ให้มาเอาอะไรหรือไม่ไม่ให้มา
อะไรนะ
ให้มาไหม
เดี๋ยวถ้ามีคอนเทนต์เนี่ยติดต่อไป
อ่า
ถ้ามีคอนเทนต์
เคลูกบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
เออเราลืมคิดเลยเพราะว่าคอนเซ็ปต์รายการคือ
ไม่ต้องขึ้นห้องอะไร ไม่ขึ้น
แต่
แต่อะไร ไม่ขึ้น
คุณก้อยดีกว่า
กูไม่ให้ขึ้น
แต่ถ้าคุณก้อย
ไปเลย
ตบปุ๊บอารมณ์เขาจะเย็นลงจริงไหมฮะ
ตบใคร
ตบคุณนิกกี้เขาจะอารมณ์อารมณ์เย็นลง
ตบมึงได้ไหม
ไอ้แจ็คมึงไม่รู้อะไรซะแล้ว
หนูรู้จักพี่รู้จักหนูน้อยไปหนูรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้
อ่า
มึง
มันยังไงเคลียร์ให้คุณแล้ว
มึงจบตรงนี้เดี๋ยวกูโดนเคลียร์อีกหลายวัน
กูไม่จบ
มันไม่ยังไงมันคืออะไรเพื่อนเป็นอะไรใครทำอะไรเพื่อนบอก คุณงี่เง่าไหม
เออไม่รู้คุยกันเองไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวกู
งี่เง่าอะไรไม่งี่เง่าหนูไม่งี่เง่า
ไม่ใช่ถ้าถ้าคัดปุ๊บคุณจะเลิกกับเขาไหมคุณนิกกี้อ่ะ
ไม่เลิกแต่อาจจะต้องถามแบบถามไถ่
ถามอะไร
ต้องถามไถ่
ถามไทยอะไร
ถามไถ่ให้มันแบบ
คุยอะไรจะจบเลยอ่ะ
เคลียร์เลย
เคลียร์อะไรมา
วูดดี้ผมเป็นวูดดี้เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้มา
นั่งเลยเคลียร์เลย เคลียร์นั่งนั่งนั่งเลย
ผมเป็นวูดดี้ สวัสดีครับผมวิดดี้ครับ คุณเนี่ยปัญหาที่คุณเจออยู่ในสภาพตอนนี้เนี่ย
กูไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย ชีวิตกู
ครับ
ไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย
ครับ
กูมีความสุขมาตลอดจนกระทั่งไปเจอมึงในวันนี้
ข่าวที่มันออกไปหลายๆหลายๆกระแสนะตีมากลับว่าคุณชอบไปกินชาไข่มุกต่างประเทศจริงหรือเปล่าฮะ
เรื่องจริง
อุ้ย
เรื่องจริงที่ไปกินชาไข่มุก
นี่ โอเคโอเค
เรื่องจริงที่ไปกินชาไข่มุก
ครับผม
นี่คือเรื่องจริงเดียวแต่ที่เหลือนี่คือ fake news
อ๋อ fake news
fake news ครับ
นี่เป็นต้น fake news ผมฟ้องคุณนะ
สาบานสิยกมือขึ้นมา
ไม่ได้นะฟ้าเริ่มครึ้มเลยก็ฟ้าผ่าตาย
อุ้ยย้อนกลับไป
อย่า
ย้อนกลับไปตอนนั้น
ย้อนไปทำเหี้ยอะไร
เฮ้ยแต่ประเด็นคือหลักๆคือคุณก็ไปกันอ๋อ
อย่าไปพูดเยอะครับ
อ่ะตอนนี้
ผู้ชายล้วนครับ
ผู้ชายไปปุ๊บแล้วไป
ผู้ชายล้วน
ไปเจอน้องเขาที่ไหนครับ
บังเอิญนี่
ว้ายตายแล้ว
บังเอิญครับ
เจอ
บังเอิญนี่
พี่น้องชาวไทยไปบังเอิญเจอ
ประเทศมันโลกมันกว้างแต่บังเอิญว่าเขาก็ไปที่เดียวกัน
ก็เลยไปชนกับน้องเขาซะเลย
ก็บังเอิญเราเห็นเขาอ้าไปจีตามไปจีกันอยู่
โอ้ตายแล้ว
อุ้ยมาที่เดียวกันเลยเหรอเนี่ย
เออ
ก็เลยทักไปว่าอ้าวมาไต้หวันเลย
โอ้โห
ไต้หวันเลย
ตกใจตอนนั้นตกใจว่าเฮ้ยมาไต้หวันเหรอ
คุณก็ยิ้ม
นานแล้วครับสามปีแล้วครับ
แล้วไงต่อครับออกไป
มาไต้หวันเหรอ
เออ
แล้วพวกหนูอยากเที่ยวกันไหมล่ะคืนนี้พี่จองโต๊ะไว้
อืม
มาจอยก็ได้เพราะว่าเปิดโต๊ะวีพีแพง
เออ
ก็มาจอยไว้ไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกพี่ดูแลเอง
หลังจากเมาเสร็จพอแยกก็แยกย้ายกันกลับ
อะไรไม่ได้เกี่ยวไม่ได้อะไรกันเลยเขาก็ไปเที่ยวผับต่อแต่ผมเนี่ย
เออแต่เราเมาเราเราเลยไปผิดห้อง
ไม่ใช่พี่น้องผมเนี่ย
ยังไงผมเบลอร์นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมพิธีกรครับผมพิธีกร
ผมไม่ต้องกลับโรงแรมแล้วล่ะนอนกันสี่คนผู้ชายล้วนครับผู้หญิงไม่รู้
น้อง น้องก็เมาแต่น้องก็เลยเดินไปห้องเราผิด
ไม่เจอต่างคนต่างอยู่เลยครับ
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้ห้อง
ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้อะไรกันเลยครับต่างคนต่างแยก
สาบานสิ
พูดใครครับ
สาบานสิ
เพื่ออะไรฮะ
แต่มันนานแล้วก็พูดได้
มันนานแล้วล่ะมันนานแล้วล่ะ
อันนี้ตัดทิ้งก็ได้แต่ตัดทิ้งนะไม่มีไปห้องเดียวกัน
ไม่มีครับแยกย้ายครับ
แยกย้าย
เพราะเขาก็มีเพื่อนของเขาครับผมก็มีผู้ชายของผมครับ
อ๋อ เหรอ
ใช่ครับ
ชัวร์
เรื่องนี้จะจบยังไงพิธีกร
เรื่องนี้จบคือวันนี้นะครับขอของดารา
ไม่ได้ไปขอไม่ขึ้นไม่ขึ้นเอาสิเอาสิแฟนคลับมาโมโหเฮียยังไม่ขึ้น
คุณต้องเอาเงินไปทำบุญ
ไม่ทำเลย เดี๋ยวผมไปทำของผมเองกูทำของกูเองไม่สนแล้วตอนนี้กูไม่สนแล้วกูหลุดแล้ว
ถ้านิกกี้ดูคุณอยู่จะพูดอะไรกับนิกกี้สมมติไม่ได้อยู่ตรงนี้
ไอ้แจ็คเนี่ยเลิกคบสักทีเถอะ
ถ้าถ้าผม
รอเล่นรอเล่น
ถ้าผมเลิกคบนี่
รอเล่น
ผมไม่แต่คุณนิกกี้มีอะไรจะบอกกับคุณก้อยความรู้สึกตอนนี้ คุณจะพูดอะไรกับคุณก้อยครับ
พูดกับมึงดีกว่า พูดกับมึงดีกว่า เฮี้ยจริงๆนะไอ้เฮี้ยนี่นะ
ไม่ ไม่คุณต้องเคลียร์ก่อน
วันนี้นะขอนะทั้งวันแล้ว standby ให้มันช่วงบ่ายค่าตัวไอ้เฮี้ยอะไรก็ไม่ได้ดูที่มันทำกับผมสิ
แต่ใจ
ดูที่มันทำกับผม
ใจกับผมกลับเคลียร์กับก้อยจับมือจบรายการครับ เคลียร์ให้แล้วทีนี้มึงก็สบายแล้วไม่มีใครล้อมึงแล้วมึงก็ไม่มึงก็ไม่
ไม่มีใครล้อกูเลยชีวิตกูไม่มีใครล้อกูเลยมีแต่มึงเอาซวยครับซวยจริงๆอ่ะ
เออ มึงปลอดภัยแล้ว บอลติดเลยนะ
จริงๆ ซวยอีกเดี๋ยวกูซวยอีกคนเนี้ยเชื่อผมดิ กูไม่มีความสุขเลย กูพูดตามตรงกูไม่มีความสุขเลยทั้งที่กูไม่ ชีวิต ไม่เครียดเรื่องอะไรเลยนะ ไม่เครียดเรื่องอะไรเลยไม่มีแดก งานไม่มีกูไม่เครียดเลยตอนนี้แต่กูซวยอีกเรื่องนี้กูเครียดอีก อะไรคือเสร็จแล้วมึงจะไปก็ไป
เจอที่ไหน ออฟฟิศ
คือเสร็จแล้วคัดปุ๊บไม่มีการมาเคลียร์มาขอโทษจะไปก็ไป
เออต้องเคลียร์ก่อน
ไอ้เหี้ย
เออ โอเคไอ้
ไม่มีการมาขอโทษอะไรทั้งนั้นคือได้งานแล้วกูไปแล้ว
สู้ๆไว้ ไป ไปพอแล้วเคลียร์แล้วมีอะไรก็เคลียร์คือทะเลาะอยู่แล้วแหละแต่ก็ต้องค่อยๆฝึกไว้ คนทะเลาะกันมันเป็นเรื่องปกติแต่ก็จะรักกันมากขึ้น ทะเลาะไหมทะเลาะ
อีนิวอีหมวยเจอกู
อุ้ย
กูเอามาแน่
ผมมีคนหนึ่งนะอ่ะผมเปิดเลยไหม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอที่ออฟฟิศ
อีพีนึงเลยนะ
เดี๋ยวไปเจอไปเจอที่ออฟฟิศเลย
มีหลายชื่อนะ
เจอที่ออฟฟิศเลย
เมื่อกี้ก็ขอโทษแล้วกันได้ปะล่ะอ่ะง้อง้ออ่ะเล่นเกมแก้เครียดเอาใจดิ
ของรางวัลคืออะไรของรางวัลคืออะไร
ใครชนะได้เบอร์น้องหมวย
โอ้กูเล่นตัวเองเลยเหรอ
ดูดิอำเองเลย
กูทำตัวเองเลยเหรอ
มีพี่พี่ชายผมด้วยหนึ่งคน
ใคร
คุณหมอยฮะนี่แหละครับ
เอาหมอยพี่หมวยดีกว่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เนี่ยผมขึ้นไวแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ย
เฮ้ยครั้งนี้โดนตัดไป
ผมขึ้นไวไม่ต้อง
เล่นเหี้ยอะไรกันพวกมึงโอ้โห
ใส่เลยทิ้งเลย
ขึ้นแล้วนี่
หมวกสุพีมนะเว้ย
ขึ้นแล้วนี่
โหใส่ยังก็สุพรรณในสัตว์ใส่ยังก็สุพรรณในสัตว์
ขึ้นแล้ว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 
แล้วเป็นออกช่องนิกกี้เขาต้องเออ ไปถอดเสื้อซะติดติดรอซะแล้วคุณเสกเนี่ยจะเห็นเขาในช่องนิกกี้ตลอด
ไอ้เหี้ย
ครับผม
และผมรับไม่ได้
โอ้ยโอ้ยสัตว์
<laughs> นี่
ไอ้เหี้ย
คุณมีไลน์น้องหมวยจริงไหมอ่าโอเคโอเค
คือยังไงยังไงคือเวลาคุณต้องแทนแจ็คว่าเป็นคุณชายเลยเหรอเวลาคุยกับหมวยเนี่ยคุณชายเขาอยากเจอนี่คือคุณชายเหรอ
คุณชายเราคิดถึงก็ คนนั้นเขาเจ้าหญิงไง
นี่คุณชาย
ใช่ผม
โปรโมทช่องไอ้โปรโมทร้านหน่อย
ไม่ต้องโปรโมทโปรโมทมึงเนี่ยแหละอีหมวย
ทำไมวะทำไมมึงต้องแทนว่ามึงเป็นคุณชายน้องแล้วน้องหมวยเป็นเจ้าหญิงวะหมวยขออะไรยอมหมดกี่หมื่นกี่แสนยอมหมด
ยอม โอ้ยอมดิโอ้โห
เพราะอะไรติดใจเพราะอะไร
เพราะอะไรติดใจ
เพราะอะไรติดใจหมวย
ไม่รู้ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะแต่รู้รู้ว่าเวลาเวลาไปกับหมวยทุกทีอ่ะโอ้ยไอ้สัตว์โอ้ยไอ้สัตว์
ถ้าเขาออกช่องไหนปุ๊บมีถอดเสื้อมีโกนผม
มึง มึง
แล้วก็ดึงเกง
กูไม่ได้อยากจะถอดเลยไอ้เหี้ย
คุณเสกมาทีอ่ะถามคุณโจเห็นด้วยไหมที่คุณเสกต้องตัดผม
ตัดอีกแล้วไอ้เหี้ยกูเพิ่งขึ้นโอ้โห
มันเล่นหน่อยดิ
อ่ะแล้วถ้าผมชนะคือผมก็ได้ตัดพวกมันใช่ไหม
ได้
โกบอยครับขอตัดผมครับมาแล้วครับบาร์เบอร์โกบอยมานั่งนี้เลย
โทรมา แต่ผมเลยครับโป
นี่นี่นี่
กูจะมารอบนี้รอบเดียวรอบสุดท้ายแล้วกูจะไม่มาอีกแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เทปที่แล้วมึงก็บอกจะไม่มามึงก็ยังมาอยู่นั่นแหละ
ไอ้เหี้ยนี่มันไม่ได้บอกว่าจะมาโดนอย่างนี้ไงโกแล้วมึงกล้าอะไรเนี่ยไอ้โกมึงเอากรรไกรมาทำไมเนี่ย
คือมึงจะปั้นแต่ที่มึงแต่มึงไปถ่ายบริษัทกู
บอกให้โกบอยมึงอะ
ไม่หามาหรอก
มาดิ
ไอ้ตามพี่มาโอ้ยเฮ้ยเข้าห้องมา
อะไรกัน
ถอดเสื้อ
นี่มึงดูซ่อนซ่อนซ่อนไอ้กรรไกรมึงได้ไหมซ่อนกรรไกรมึงได้ไหม
ไอ้บอยมึงทำได้ไหมบอย
นี่
นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงล่ะเป็นไง
อ่ะ
วันนี้จะเสกโดนเมียลงยังไงบอยโดนอย่างนั้น
มา
ไอ้เหี้ยนี่ล่ะ
เออ
รอฟังบอยก่อน
แน่นแน่นแน่นเลย
อ๋อนั่นดิ
แน่นแน่นเลย
มึงเป็นนักแสดงยังไงวะแจ๊คไอ้เหี้ยเขาใส่กันแค่นิดๆหน่อยๆเออ
เหี้ย
หนีกันไม่ได้ครับหนีกันไม่ได้ครับ
ไอ้ตัดเลือดไม่เดินไอ้เหี้ย
ไอ้แจ็คกับมึงรอได้กูนะ
นานแล้วไอ้เหี้ยเสียงนานแล้ว
ตัดเลย
เอาเด็กนั่งเด็กนั่งเอาเก้าอี้เฮ้ยกูไม่มีเก้าอี้นั่งไอ้เหี้ยเก้าอี้เนี่ยโกตัวนู้นได้ไหม
แป๊บนึง แป๊บนึงเลย
ได้ได้ ตัวนู้น
เย็นป่ะโยเกิร์ต
เย็นอ๋อเย็น
เย็นป่ะ เย็น
เออ
ยั่วยั่วยั่ว
โอ้ยร้อนตัดหัวนม
อ่า
หลับตาไว้นะ
โอ้ยตัดมองไม่เห็นที่อะไรเลยหลับตา
กูเลอะกูเลอะ
น้องอ่ะน้องอ่ะ
พร้อมแล้วอ่ะพร้อมแล้วอ่ะพร้อมแล้วอ่ะ
ดูดูไอ้เหี้ย
กี้พูดเลย
แจ็คอยากให้ใครตัดต่อให้
เออเออเออ
ใคร
ใครใครตัดต่อได้บ้าง
ไหนใครตัดต่อให้พี่แจ็คบ้าง
ไอ้คลิปนี้ใครไม่ตัดให้ดีกว่า
พี่แจ็คขอตัดให้ได้ไหม
คลิปนี้ตัดต่อให้หน่อยได้ไหม
ได้ไหมเอิญ อะไร อะไร อะไรกูอะไร ไอ้เหี้ยโอ้ยเตะไอ้ไอ้ โต้ช่วยหน่อยดิ เรื่องไก่บ้าไอ้เหี้ย โอ้ ไอ้แจ็ค กบกบกบ
กบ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 
กบหรือไก่ ไหนเปิดดิ โอเคเฮียกูมองเป็นไก่สัตว์
ไอ้สัส โอ้ยทิ้งงูกูเลยไอ้เหี้ย
กูมองเป็นไก่เฮีย
อ้าวสรุป อี พี นี้ไม่มีประมูลของนะครับแหมแต่ว่า อี พี หน้าเนี่ยเราจะได้พบกับขอของดาราออสปากดี
พอถึงป้อมตำรวจแล้วไงต่อ
ใช่ใช่ไม่ใช่โอ้ว่าจะ วัดไม่หวาน ไม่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 หวาน
เลี้ยวขวาเลี้ยวเลี้ยวขวาหรือนครสวรรค์
ใช่ วัดนะวัดนะวัด
เออเออวัด
ไม่หวานเนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่ท้ายคลองอ่ะคลองเจ็ดไง
วัดที่อยู่คลองเจ็ด
ครับ เอ่อ เดี๋ยวช้ายอ่ะนะครับเราจะเราจะมารับด้วยมารับเพื่อนด้วยแล้วจะมาบอกตำรวจด้วยบอกตำรวจ
มึงว่ากูรู้เรื่องไหม
ติดตามความฮาได้ในขอของดารา อี พี สิบสอง
ขยันถ่ายจังเลย
แล้วมึงไม่เข้ารถเหรอมึงไม่กลับบ้านเหรอ
เฮ้ยรอน้องกล้องออก
ไม่ตั้มเราก็ออกเลยเขาปิดแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันหลอน
มันหลอนแล้วหลอนแล้ว
คัดไปเลย มึงก็ถ่ายมันก็กลัวสิ
ไอ้แจ็คกูไม่แกล้งมึงกูบอกแล้ว
ไม่แกล้ง
กูโดนกูแกล้งไก่กูไม่แกล้งมึงเรื่องงู
อ่าเดี๋ยวบอกไอ้ทุกคนคัด
โอเค
ครับครับ
ขอบคุณครับพี่บอย
เจอกันนะ
พอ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 คัดแล้วคัดแล้ว
โอเคเพื่อน
พอเลยพอเลยไม่ถ่ายแล้วตั้มพอก
ดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Jackfanchan นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ ได้นะ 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 ได้นะไอสัตว์ได้นะ
เล่นเองละไอ้เหี้ย
ได้นะไอ้โจ